ช่วง Station Talk.
คุณผู้ชมคะเริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้อยากจะกินอาหารทะเลค่ะ มีคนแนะนำให้มาที่ร้านแหลมเจริญซีฟู้ดนะคะ นี่เมนูของเขาดูกันซะก่อน น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ เขาบอกว่ามาที่ร้านนี้แล้วเนี่ยต้องสั่งเมนูเด็ดซึ่งเป็น signature ของร้าน แต่ว่าเมนูเด็ดของแหลมเจริญซีฟู้ดจะมีอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมคะตามเข้าไปข้างในเลยค่ะ เข้ามาในร้านเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะบรรยากาศร้านน่านั่งนะคะ ดูเป็นสไตล์ modern แล้วก็สบายๆมากเลย แต่ว่าวันนี้มาร้านอาหารทั้งทีแล้วเราไม่ได้มาคนเดียวแน่ค่ะคุณผู้ชม ดาวก็เลยหาเจ้ามือนะคะ ที่จะมาเลี้ยงอาหารมื้อนี้ด้วยแน่นอนค่ะว่าท่านนี้เลี้ยงได้จริง ๆนะคะ ตอนนี้ดาวอยู่กับท่านนี้แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนชชัยทัศน์ค่ะที่บอกว่าเลี้ยงได้ที่แหลมเจริญ เพราะเป็นผู้บริหารของแหลมเจริญซีฟู้ดนี่เองนะคะ
ครับผม
ฝากท้องด้วยนะคะวันนี้ค่ะ
ยินดีครับงั้นเชิญนั่งครับผม
ขอบคุณค่ะ แม้เห็นบรรยากาศตกแต่งร้านแล้วนะคะคุณนศคือเป็นสไตล์ modern ไปเลยคือมองเผินๆเนี่ยไม่เหมือนร้านอาหารทะเลทั่วๆไป
ครับ
ต้องถามก่อนเลยว่าสไตล์การแต่งร้านมี
ใช่
concept มีแรงบันดาลใจยังไงอะคะ
จริงๆร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยเรา เน้นในกลุ่มครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย
ค่ะ
ในเรื่องของ location สถานที่
คือโล่งๆนั่งสบายๆ
โล่งๆโปร่งๆใช่ครับก็เลยออกแบบสไตล์
นะคะ
modern
มีหลายสาขาขนาดนี้คุณนศค่ะสาขาล่าสุดน้องใหม่มีที่ไหนบ้างคะ
ก็ล่าสุดจะเป็นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
อุดร
เป็นอยู่ในห้างเซ็นทรัลอุดรธานีครับผม
ค่ะ
และก็ที่กำลังจะเปิดใหม่ในเร็ววันนี้ในช่วงเดือนเมษายนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลครับผม
อ๋อคุณผู้ชมค่ะทั้งอีสานทั้งเหนือนะคะแหลมเจริญก็มีแล้วจ้าคุณผู้ชมอย่าอิจฉานะคะโทรทัศน์ไม่มีกลิ่นดาวก็จะสูดกลิ่นอาหารแทนคุณผู้ชมนี่แหละค่ะนี่คือเมนูเด็ดนะคะของแหลมเจริญซีฟู้ดที่ทำการสำรวจมาแล้วว่าลูกค้าสั่งเยอะที่สุด
ครับ ครับ
เป็นไฮไลท์
เป็นไฮไลท์แล้วก็เป็น signature dish ของทางร้านเลย
มีอะไรบ้างคะคุณ
ครับก็จะมีเมนูปลากระพงทอดราดน้ำปลานะครับ
อันนี้คือต้องสั่งคือแต่ก่อนนี้ต้องดันด้นไปถึงระยองแล้วก็ไปกินซึ่งคนเยอะมากแต่ปัจจุบันนี้ทุกสาขาใกล้บ้าน
เมนูนี้ ใช่ ครับ ครับ เรานำมาเสิร์ฟ ถึงกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด
รสชาติเดียวกันไหม
รสชาติเดียวกันทุกสาขานะครับเพราะว่าตอนนี้ทางแหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยเรามีระบบครัวกลาง
ค่ะ
ซึ่งเราส่งสินค้าทุกๆวันไปสู่สาขาต่าง
ค่ะเพราะนั้นสดแน่นอนคุณจะทานที่นี่ทานที่ระยองทานที่อุดรสดเหมือนกันหมด
ๆครับผม
ทีนี้ เมนูอื่นๆที่น่าสนใจของแหลมเจริญมีอะไรอีกบ้าง
ครับก็จะแนะนำเป็นเมนูหลนไข่ปูกับเนื้อปูนะครับ
นี่คุณผู้ชมคะหลนไข่ปูกับเนื้อปูทานกับผักสดๆสามรสครบรสเปรี้ยวเค็มหวานอร่อยกลมกล่อมนะคะ
ทานกับผักสดเลย ครับผมใช่ ครับ
ทีนี้อีกอันนึงเห็นบอกว่าอันนี้ดังมากๆแล้วเวลาที่ลูกค้ามาทานจะต้องสั่งเกือบทุกโต๊ะ
ครับ
ก็คือ
ห่อหมกปลาอินทรี
ห่อหมกปลาอินทรี
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นเมนูกุ้งยำสามรสนะครับ
นะคะ น่ากินมากคุณผู้ชมคือบอกเลยว่าแบบเล็งมากเลยอันนี้กุ้งยำสามรส
ครับ ครับเราใช้กุ้งทะเลตัวใหญ่นะครับคัดมาแล้วก็ทำการปรุงรสสไตล์ของแหลมเจริญ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะจัดจ้านได้ใจเลยครับตรงนี้สำหรับเมนูสุดท้ายที่มาชมในวันนี้นะครับก็คือเมนูปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว
ค่ะ ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว
ตัวใหญ่อ้วนไข่เต็มท้องเลยครับ
อร่อยแซ่บอันนี้คือต้องบอกว่าจัดจ้าน
ใช่
นะคะถึงรสชาติแน่ๆที่สำคัญสดสดเหมือนกันหมดทุกสาขา
ครับ ใช่ครับ
อย่างถามว่าอย่างที่อุดรหรือเชียงใหม่ขนวัตถุดิบไปยังไงคุณรถบอกว่าเครื่องบิน
ครับ
วันต่อวันเพราะฉะนั้นความสดของวัตถุดิบคือเรื่องสำคัญ
ครับ ใช่ครับ
นี่คือเคล็ดลับความอร่อยของแหลมเจริญค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าแต่ว่าตอนนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอยากจะรับประทานกันแล้วนะคะอย่ารอช้าขับรถออกจากบ้านมาแหลมเจริญสาขาใกล้บ้านคุณส่วนตอนนี้ดาวคงจะต้อง <laughs> จัดการนะคะกับสิ่งทั้งหลายที่อยู่ตรงหน้าเหล่านี้พร้อมกับคุณนศนะคะสุดท้ายคุณนศมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมไหมคะ
ก็อยากจะฝากร้านแหลมเจริญซีฟู้ดในทุกสาขานะครับอยากให้ทางคุณผู้ชมเนี่ยได้มาลิ้มลองอาหารสไตล์แหลมเจริญซึ่งอยู่ใกล้บ้านท่านนะครับหรือสามารถเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่
ค่ะ
www.laemcharoenseafood.com หรือไปกดไลค์ครับที่ Facebook Fanpage ของทางร้านแหลมเจริญได้ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะส่วนตอนนี้ต้องไปจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอาหารตรงหน้ารออยู่ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในช่วงหน้านะคะวันนี้ขอบคุณคุณนศด้วยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ